น้ามีปลาสมอนมีปลาสมอนแล้วก็มีปลาอย่างสมิงปลาพวกไรเนี่ยปลาโตโร่บาบลูฟินต์อะไรบลูฟินตัวนแนนปลาโอโทโร่ปลาไก่เก๋โอโตโร่ปลาไก่เก๋ปลาโอโทโร่ปลาเออปลซาบาปลามันสีเหลืองมันสีนี้เรียพี่น้องกันว่ามันอยู่การยุงตัน Het en een maar niet te hebben. Het is Maar dat niet Wat je Ja, daar. Ga je een beetje uh, nee. pakstoelen aan mijn vader? Zeker, ik... hè? Vroeger, ja. Maar ja, die zijn nog klaar ook al klaar, ja, is... ja. Die heeft soms som al voorgebakken. Klopt Ja. Ik heb in de oven gedaan. Ah! genoeg of nog meer het wel wel het op het kijk ja maar het is toch accepteren. Accepteren. kijk moeten laten kan niet zijn fijn is mooi. cute maar die Nee, dat moet niet halen, we moeten ik ja. Je <coughs> wat zachter zetten. Ja. Fijn, want je moet het maar even ook al die spekken. Oh. Ja. <laughs> oh. zitten, spekken. nog een beetje, dat ah. ik Wil jij deze mm. zout nog meer? Nog. Die ja, nog meer. Je nog hè? Ja. <laughs> Oké, oké, oké. Ze lekker. Champignon hè? Dat is lekker als ja. even bakken. toch? Champignon en de uh, champignon. Je ook oh. stop, stop, stop. Is, ja, is, ja. is ook lekker. Je het het is, er, nou, is, mooi is leek. Leek? Nee. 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 lekker Nee. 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 niet Nee. Nee. ขับไปดูยัคจปดยหน่อยกันนว่ะขับหน่อยนี่กันเลยกันนี่ว่นี่่กันนี่กันน่กนน่หน่อยกันังกีด้น้อยกันติ้งติ้งนี่ติ้งติงนีงติ้งติง่บงตุกตาพี่น้องบังแม่นี่ ตุกต MM. าน่ยนี่ตุกตาหน่อยติงติงติงติ้งติงวะวะตุกตาหน่อยวันนี้วะวะโอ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 เนกว่าไหนหายวะมิตรหายอาม่ไหมเเื่อหร่มี

มันจอามันอยู่มันบ่นบมนมาเอาแล้วนะนะอันนี้นี่นี่นี่นม่นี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 ่นำเม่นี่นีนี่นำเม่นี่มองมอีนม่คุยม่คุยกับอนีตนะบ้นี้พี่กับพิมเนาะี่กันนอนอันหนมานอน่รสิซิงเม่อันหนมาหายานี่อันาหนมาหายานี่เร็ว มาออกยูทูปยานเลยเร็วลงยานาสิพาถ่ายยูทูปเร็วขวบกินขาวกะเทียงกันไหมครับเอาเอาไม่เอามันกระเด็นหมดท้องหกระเด็นตัวก้มเปิดปากเลยกินน้องไม่จต้องม้องวใญเอากก้วปาไปกินเหนื่อบอสกกระทะหนึ่งนี่เป็นปลาได้พี่น้องเ้อ toch loop van het krijgen van bakken vlees. Ja. er water achter jou. Water en fris dus ook. Ja. Mag ik van jou mijn drinken? Moet is het. Je met ice hoentjes nou niet. per se. maar ze is het kaal man. Oké. Ja. met die andere nog เดี๋ยวเส้นจะาแลวคุงนนพี่น้องคุณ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 คกินอิ่มแะคุณนะกินอิ่มเลทุกรอบละใครกินก่อนเนาะคคนไปนรตตองไปคุณเพ่นกับที่กแน่ได้พี่น้องเนอะเพราะว่าเตียงป้าเพิ่นบอกอันนี้ คนตกบันไดคนพนสบายเนาะสองเดือนนะเอาเตียงโรงพยาบาลมาเหือนเนาะอ้อวนวอนเลิอกกัแค่ดีจะเลิอกอะะลบบกะตะปิกัน <laughs> แคดีตเป๋บอกสวัสดีพี่น้องอสวัสดีพี่น้องแค่ดีเปามีซีกบเป็นนะครับอ เาเก่งเง้พุ่นะเออเก่งเงีแคดีเก่งเงี้เออเออเออเอเก่งเงีแคดีเงี้ยแกแค่นีน้องพี่น้องเนาะพุณพี่หน้าตปลาเรี่องัดปลาพี่น้องเออพุ่นนะขีบจักรยานเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เพันตกบันไดพันยุสองเดือนเลย ทั้งเลี้ยงลูกทั้งเลี้ยงผัวเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้เนาะเอากันเด้อพี่น้องเด้ดจันเลยล่ะลูกเต่ามากินเข่าวันเกิดูราแม่วันเกิดคนยืนงาน แม้มันเกิดส็ช yeah, ิส like. yeah. yeah. ิบโบหยุดงานก็ได้พ huh. ักกันมากิน like. มันีเนาะแกมิตรลูกมิตรหลานมิตรลูกไผ่เนาะอันต็นหน่อยกันหลานหน่อยแค่นี้นะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์นะนะพี่น้องเนาะกดเป็นกำลังใจให้น้ำเน่ะบ๊ไดเฮดคลิปโดนแล้วก็แต่อันนี้เลี่ยงคนเถ่าคนพิการคนอันนี้ลูกพิการผัวกับพิการอีกนะพี่น้องเนาะอย่างแค่นี้เนาะสวัสดีจ้า